สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 13 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 ถ้าเป็น 3 ก็ 30 31 33 36 3 34 36 37 39 นะ 60 62 63 64 67 40 42 43 46 47 360 647 370 แล้วก็ 375 นะ หรือจะ371 ก็ได้เนาะ137 ก็ได้เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคีวี 5 กับ 8 6 กับ 9 เราจับ 8 กับ 9 ให้เนาะ80 81 เริ่มแต่ 0 ก่อนเด้อ 80 81 82 83 85 86 89 90 91 93 95 96 97 98 นะ 981 582 693 แล้วก็ 593 นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ